เขาเลือกบล็อกเรานะคะ มันก็เรื่องของเขา แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องรอดโอเคไหม ไม่ว่าจะบล็อกด้วยเหตุผลอะไร ซึ่งเราก็ต้องรู้และยอมรับความจริงเนาะ การที่เราถูกบล็อก บางคนไม่บอกเลิก แต่มันเป็นสัญญาณจริงๆที่เขาต้องการจะตัดขาดจากเรา โอเคไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องมาเตรียมใจตัวเอง ข้อแรกเลย ให้เวลาเยียวยาตัวเองนะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ หยุดส่งข้อความหาเขา หยุดส่องเขา หยุดวนกับสิ่งเดิมๆที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ และให้เวลากับตัวเองในการฟื้นฟูสภาพจิตใจของคุณ ยิ่งคุณไปส่อง ยิ่งคุณไปดู เพราะเขาตัดเราไปแล้วอะ เขาตัดจบเราไปแล้วอะ เราไปดูก็ไม่ได้เกิดอะไรเกิดขึ้น เขาก็ไม่ได้มีทางกลับมา ถ้าเขาอยากกลับมาจริงๆ เขาก็จะไม่ทำมันตั้งแต่แรก เขาก็คงจะต้องมาเลือกคุย เลือกอธิบาย ร่วมกันแก้ปัญหา แต่เขาเลือกที่จะหนีปัญหาโดยการบล็อกนะคะ ให้จำเอาไว้เลย คนแบบนี้คือคนที่ไม่มีคุณภาพ คนที่ไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริง แต่เขาใช้วิธีที่สิ้นคิดเพื่อตัดจบปัญหา เอาตัวรอดแค่คนเดียวโดยการบล็อกหนีหายไป คนแบบนี้ก็ไม่คู่ควรที่จะอยู่ในชีวิตของคุณเช่นกัน โอเคไหม สเต็ปถัดไปข้อที่2คือ หันกลับมาดูแลตัวเองค่ะ ทำในสิ่งที่เราชอบ จากเดิมอาจจะไม่ได้มีเวลา เพราะว่าต้องคอยคุยกับเขาจนไม่ได้มีเวลาออกกำลังกาย เฮ้ยโชคดีละ ที่เขาออกจากชีวิตเราไป เราจะได้กลับมารักตัวเองมากขึ้น กลับมาปั้นตัวเองให้เป็นคนใหม่ที่ดูดีมากขึ้นกว่าเดิม มารักตัวเอง มาใส่ใจตัวเอง มาแต่งตัวดูดี กินอาหารอร่อยๆ ใส่ใจคุณภาพชีวิตตัวเองให้ดีมากขึ้น โอเคไหมคะ สเต็ปถัดไปข้อที่3ค่ะ เรียนรู้และเติบโตจากเหตุการณ์นี้ เราต้องเรียนรู้จากเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่เราเผชิญอยู่ ที่เราได้รับนะคะว่า สิ่งที่เราได้รับจากเหตุการณ์นี้มันคืออะไรบ้าง อะไรที่มันเป็นข้อดี เราเอามาต่อยอด อะไรที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย อันนี้เรายังทำไม่ดีพอ เราเอามาปรับปรุง เพราะว่าเราจะต้อง ไม่เจ็บฟรี คือเจ็บได้นะ แต่อย่าเจ็บฟรี อย่าเจ็บนานนะคะ คือทุกคนเกิดมาเคยผิดหวัง เคยอกหัก เคยเสียใจ แต่ให้จำเอาไว้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะ มันคือแรงขับเคลื่อนที่ทำให้คุณ เป็นคนดี คนใหม่ในเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม คุณไปดูเลยเนาะ สาวๆหลายคนเมื่อก่อนแบบหน้าตาก็ธรรมดา ไม่ได้ดูดีมาก แต่พอแฟนทิ้งปุ๊บ บางคนสวยขึ้นเป็นกอง ดูดีขึ้น มีเงินมากขึ้นกว่าเดิม แล้วพอมันมีสิ่งเหล่านี้ทรัพยากรแบบนี้มันหลั่งไหลเข้ามา คุณคิดดูว่า เธอก็ become เป็นคนที่เลือกได้นะคะ กลายเป็นคนที่เลือกได้ แล้วได้ของดีด้วยนะในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นชายหรือเป็นหญิงก็ตาม เพราะว่าเราเติบโตและพัฒนาจะอยู่ในเลเวลที่เราพัฒนาตัวเองไปให้สูงที่สุด ดังนั้นเขาจะบล็อกเราก็บล็อกไปเลย แต่เราจะต้องเอาตัวรอดในทุกสถานการณ์ แล้วก็บอกกับตัวเองซ้ำๆว่า คนที่ดี คนที่คู่ควร ผู้ชายที่มีคุณภาพ ผู้หญิงที่มีคุณภาพอ่ะ ก็ต้องเป็นคนที่ action ออกมาเป็นแบบที่มีคุณภาพ ถ้าคนที่เลือกจะตัดจบแบบนี้แสดงว่าเป็นคนที่ไม่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหา หรือว่าเอาแค่ตัวเองรอดไปคนแบบนี้ไม่คู่ควรที่จะอยู่ในชีวิตของคุณโอเคไหมคะ
โอเคไหม ดังนั้นเรามาเปลี่ยนพัฒนาเรียนรู้ตัวเอง ใครไว้ใจให้โค้ชเชมเป็นโค้ชไกด์นำทางให้กับคุณนะคะ พิมพ์ว่าสนใจเรียนติดต่อทักแอดชะเอม 50 คนแรกนะ ฟังให้ดี จะได้หนังสือเสียงฟรี ปลดล็อกอกหัก รวมกับคอร์สภาษาอังกฤษนะคะ ที่จะช่วยให้ความรักของคุณดีมากขึ้นนะ ใครสนใจนะคะ ทักมาเลยว่าสนใจ แล้วคุณจะได้ชีวิตคู่กับแฟนต่างชาติที่ดีเหมือนสิ่งที่คุณฝันค่ะ